ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน วันนี้อ่าวันนี้อัปเดตราคาข้าวครับผมของจังหวัดศรีสะเกษเนาะ อ่าราคาข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเนาะข้าวเปลือกหรือข้าวเปียกนี่แหละ <laughs> เกี่ยวมาใหม่ๆเลยครับผมอ่าจะมีราคาข้าวเปลือก หอมมะลิ ข้าวเก่าเนาะปี หกสี่ทับหกห้า ผมความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันครับผม แล้วก็ข้าวเปียกหรือข้าวเปลือกเปลือกเปียกนี่แหละ <laughs> เกี่ยวใหม่ๆเลยครับผมสดๆข้าวสดเนาะข้าวสดปีนี้ผมนาปลี อ่าข้าวเปลือกหอมข้าวเปลือกหอมมะลิอ่าหกห้าทับหกหก หรือข้าวสดครับผม ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผม บาทต่อตันเนาะ ราคาข้าว เปียกเลยครับ เกี่ยวมาก็ขายเลยฮะข้าวสดเนาะข้าวสดข้าวนาปี ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับหกหกครับผมข้าวหอมมะลิสุริข้าวหอม ศรีสะเกษสิจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เอาศรีสะเกษผม ราคาข้าวหอมมะลิศรีสะเกษ แต่เรามาท้องที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะราคาข้าว บรรยากาศช่วงนี้ก็ขายข้าวผมเกี่ยวข้าวขายข้าวกัน